สวัสดีครับ ก็อันนี้จะมาลองการ์ดใหม่นะครับ ก็การ์ดใหม่ก็คือ Silver เอ่อ Sliver Sable นะครับ โดยความสามารถนี่ก็คือเปิดตัวขโมย สองพลังต่อสู้จากการ์ดใบบนสุดของ deck ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็โดย deck ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น deck Bounce นะครับ ก็โดย deck เนี่ยจะเน้นการแบบ เอ่อ bounce การ์ดขึ้นมือนะครับ เพื่อเอาการ์ดมาใช้ซ้ำนะครับ โดยใน deck จะมี Hawkeye เอ่อ Kitty Pryde Rocket อะไรพวกนี้ครับ โดยพวกนี้ส่วนมากจะเป็นการ์ดไล่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะมี Falcon เพื่อให้การ์ดมันขึ้นมือนะครับ หรือจะใช้ Beast ก็ได้ครับ แล้วทีนี้พอ เราใช้การ์ดไปหลายๆใบอะไรเงี้ย มันก็จะ สามารถเพิ่มแบบ เพิ่มเอ่อลดค่าไล่ไอ้การ์ดอย่าง ใบนี้ได้ครับ Square Squad อะไรเนี่ยครับ แล้วก็หรือจะไปแบบใช้การ์ดเยอะเพื่อ เพื่อเพิ่ม damage Hit-Monkey ก็ได้นะครับ ครับ ก็ ไปไปเริ่มกันเลยนะครับ อืม ถ้าจะใช้เหรอ ผมจะใช้ Iceman นะครับ อีกฝั่งเหมือนเขาเป็น deck deck ทิ้ง น่าจะเป็น deck ทิ้งนะ Rocket เหรอ ผมจะใช้นี้แล้วกัน ได้ Exceed อ่า อันนี้ดี อันนี้ใช้ได้ ถ้าจะใช้ เขาจะเล่นเป็น deck Cerebro นะครับ deck Cerebro เหรอ Fast Squad เหรอ ผมว่าผมเป็นไอ้นี่ดีกว่า เทียบกันอันนี้น่าจะดีกว่า
พร้อมออกปฏิบัติการ
ก็เราจะใช้ ถ้าจะใช้เราใช้ล็อกเก็ต ก็เซเบอร์แล้วก็แอบอันนี้แอบใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ใช้เป็นล็อกเก็ตเหรอ เออเออใช้แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ใช้อย่างนี้
กำลังเล็งเป้าหมาย
เขาเปลี่ยนพื้นที่นะครับ จริงถ้าสู้ขวานี่น่าจะดีนะ แล้วก็เบาขึ้น โอเค น่า น่าจะ snap ได้เลยครับ ถ้าอย่าง ถ้าอย่างนี้น่าจะ snap ได้เลย อาจจะนี่ นี่ นี่ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า อ่า อันนี้เขาเด็ก เขาเด็กไอ้นั่น เซเดโบเพราะงั้น ถ้าจะอัด อัดไปที่ เลนเดียวเลยน่าจะดี ผมว่าอาจจะใช้แบบนี้ดีกว่า เพราะชางชีเขาไม่น่ามีหรือเปล่า ได้ อ่า มีคอสโม ซ้ายเมลอนแมน
ฉันคือ ไอออนแมน
โอเค ชนะนะครับ
ชัยชนะ